สวัสดีครับ สวัสดีครับสิ สวัสดีครับกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 28 มีนา 2567 นะครับ
อืม
วันนี้ก็จะมาทำภารกิจประจำวันนะครับ โดยการเป่ายาให้หลานรัก เป่ายาให้คนน้อยของตา นะครับ ต้องเป่ายา
คนน้อยคน
ประจำวันทุกวันนะครับ ในเวลา 7 โมงเช้า และก็ 18.00 น.นะครับ 6 โมงเย็นของทุกวัน นะครับ เราจะมาทำภารกิจตรงนี้ทุกวันนะครับ เพราะว่า น้องเขาปอดไม่สมบูรณ์นะครับ ปอดชื้นนะครับ แล้วก็จะป่วยบ่อยนะครับ จะหอบนะครับ ก็เข้าโรงพยาบาล2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะครับ
โอ้ย
ครั้งล่าสุดนะครับไปนอนโรงพยาบาลมาหมอก็ให้ยามาเป่านะครับ ทุกวันนะครับ โดยใช้ยา ตัวนี้นะครับ ที่โรงพยาบาลอำเภอนางรองให้มานะครับ มาเป่าให้น้องทุกวันนะครับ วิธีการเป่านะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการเป่ายาให้น้องนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกเช้าผมจะใช้ผ้านะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราจะต้องใช้ยานะครับมาสวม แล้วก็ มา
เอายามาสวมเหรอ
เป่าให้น้องเขานะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องทำความสะอาดเช่นกันนะครับ เพราะว่าทุกวันเราไม่รู้ว่า
อืม
เราเก็บไว้เวลาค่ำคืนมันจะมีอะไรมาอยู่ในกระบอกเป่ายานะครับ ทีนี้ นะครับ เริ่มขั้นตอนต่อไปเราก็นำยาเป่านะครับ มาเตรียมพร้อมนะครับ นี่คือยาเป่า นะครับ ให้น้องนะครับ แล้วก็ เขย่าก่อนนะครับ ให้ยา คลายตัวแล้วก็ปรับสมดุลนะครับ ให้ยา ปรับสมดุล เขย่าก่อนทุกครั้งนะครับเขย่าก่อนทุกครั้ง แล้วก็จะมาสวม ที่กระบอกนะครับ สวมลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีจับให้จับลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ จับอย่างนี้แล้วเอาหัวนิ้วโป้มาวางไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าจะมีแรงกด ทีนี้ก็จะมาสวมให้น้องเขานะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้มือประคองก็ได้นะครับ แต่น้องเคยชินแล้วน้องก็สบายหน่อย
อืม
แล้วบอกให้น้องเตรียมความพร้อมเอาพร้อมนะ ถ้าตาเป่าแล้วดูดสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะ
อืม
1 2 3 1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10หายใจเข้าลึกๆโอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป่าจริงนะครับ ไม่ได้เป่าเล่นๆนะครับ เป่าจริงเลยนะครับ ปฏิบัติการจริงเป่าแล้วนะครับ เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่น
น้องจะบอกว่าสดชื่นนะครับ แล้วเราก็เก็บไว้นะครับในที่ที่ควรเก็บ นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องยาของน้องนะครับ ที่หมอให้มานะครับ ก็จะมาเป่าให้น้องทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาหลอดยาที่หมอให้มานะครับ อันนี้จะเป็นเกลือแร่เวลา น้องเกิดอาการเพลียนะครับ หมอให้กินวันละ3 ครั้งหลังอาหารนะครับละลายน้ำทุกครั้งอันนี้ก็จะบำรุงปอดนะครับ อันนี้ลืมให้น้องกินนะครับเดี๋ยวจะให้น้องกิน นะครับหลังอาหาร
มันคือแปลกๆเลย
ทีนี้ยาตัวนี้เป็นยาเป่าประจำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยาเป่าเหมือนกันในกรณีฉุกเฉินนะครับก็จะมีหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดู นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู
ยืด
ว่าแกะหรือยัง อ๋อแกะหรือยังยังไม่แกะนะครับ จะแกะดู ยังไม่แกะนะครับอันนี้แกะให้ดูว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นกระบอกสี คล้ำๆหน่อยนะครับอย่างนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเพิ่งแกะนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับในเวลาจากเราเป่าประจำวันตอนเช้านะครับถ้าเกิดน้องมีอาการหนักๆหืดหอบขึ้นมาใช้ตัวนี้เป่าเลยนะครับคือเป่าฉุกเฉินเลย ก็เป่าเข้าปากไปเลยนะครับเพราะน้องเคยชินแล้วนะครับน้องก็จะสะดวกขึ้นนะครับในกรณีฉุกเฉินถ้าน้องหอบหืดอาการค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้าเป่าแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยา อะไรนี่คุณน้อยมันคือยาอะไร
อืม เออ E E
1 ขวด หลังอาหารเช้าเย็น
E
เติมน้ำสะอาด 20 ซีซีเขย่า
อืม ทำ
อ๋อ เติมน้ำ นะครับ เติมน้ำ 20 ซีซีน้ำอุ่นนะครับเติมน้ำอุ่น ก็จะมี2ตัว นะครับ เมื่อน้องกินยาขวดหมดแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็จะให้กินยาตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้องกินทีเดียวเยอะๆหมอสั่งมายังไงก็ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าลูกสาวแม่ของเขาเป็นคนไปรับยามานะครับแต่ตาให้กินยาตามปกติหมดแล้วนะครับ ก็จะให้กินยาชุดนี้ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ แล้วก็จะให้เติม ให้น้องกินเพิ่มนะครับหลังอาหารนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็มียาเยอะแยะมากมายครับก็ นะครับหมั่นดูแลลูกหลาน นะครับ ระวังอันตรายเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะครับ แปรปรวน ร้อนหนาวเย็นฝน นึกอยากมาก็มานึกอยากไปก็ไปนะครับนึกอยากร้อนก็ร้อนร้อนจัดร้อนเอ้านะครับก็เกิดอันตรายแก่เด็กนะครับให้ควรดูแลรักษา ระมัดระวัง ช่วยคุณหมอและช่วยเราตัวเองเราด้วยนะครับแล้วก็หมั่นดูแลเด็ก ถ้า เจ็บป่วยก็ลำบากนะครับต้องไปนอนโรงพยาบาลเสียเวลาทำมาหากินนะครับเสียเวลา ต่อ การเป็นอยู่ของเด็กตอนนี้น้องก็สุขภาพดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง โทรศัพท์นะครับน้องก็จะค่อนข้างที่จะติดโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ มีโทรศัพท์ของน้องเลยโทรศัพท์ส่วนตัวของน้องนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็จะให้น้องเล่นโทรศัพท์ เพราะว่า น้องได้เล่นโทรศัพท์น้องก็ได้อยู่กับที่นะครับแต่ทีนี้ก็จะต้องมาใส่ใจนะครับ ใส่ใจกับน้องมากขึ้นก็เป็นการตกลงเซ็นสัญญากันนะครับนี่เป็นเซ็นสัญญากันช่วงเช้า หลังจากเป่ายาเสร็จนะครับก็จะ 7 โมงตรงนะครับถึง 9 โมงก็จะให้น้องเล่นโทรศัพท์ ตอนเช้าเล่นโทรศัพท์ได้0 จุดนะครับ 07.00 น.ถึง 09.00 น.โอเครับทราบไหม
รับทราบ
คุณน้อยรับทราบแล้วนะครับ ตอนบ่ายเล่นโทรศัพท์ได้เวลา 15.00 ถึง 17 นะครับอันนี้ก็เล่น3ชั่วโมงตอนเช้า3ชั่วโมงตอน3ชั่วโมงแล้วตอนมีช่วงตอนกลางคืนอีกนะครับเล่น 18 ถึง 20 ก็นอนได้นะครับเซ็นสัญญารับทราบโดยเด็กชายภูริทิพย์อักษรโอเคนะครับ ไฟกัน เฮล เฮลนะครับไฟกันแล้วนะครับตกลงกันแล้วนะครับก็ จะให้น้องปฏิบัติส่วนช่วงระหว่างรอเล่นโทรศัพท์ก็จะให้น้องทำการบ้านนะครับ ทำการบ้านแล้วก็ระบายสี ฝึกหัดความนะครับ แล้วทีนี้ก็จะให้น้อง หลังจากเล่นโทรศัพท์ก็จะให้น้องเขียนหนังสือนะครับเป็นศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษผสมผสานกันไปนะครับให้น้องเขียนทุกวันแล้วก็ส่งคุณครูทุกวัน นะครับ ให้คุณน้องได้ฝึกเขียน ฝึกอ่าน แล้วก็ทักษะอะไรต่างๆนะครับทุกวัน นะครับช่วย คุณครูนะครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะครับ ปิดเทอมแล้วน้องก็จะอยู่กับคุณตานะครับเหมือนตัวติดกันเลยนะครับไปไหนก็ต้องไปกับตาอยู่กับตา นะครับ ก็ช่วยให้ มีวินัย ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ทุกวันนะครับผลลัพธ์ออกมายังไงดียังไงก็ฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเคล็ดลับดีๆ ในการรักษา สุขภาพของเด็กนะครับหลังจากที่ฟักฟื้นจากการเจ็บป่วยนะครับก็จะหมั่นดูแลนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับคุณนัทสวัสดีสิ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย